สวัสดีจ้าตุ๊กตาอุดร Channel นะจ๊ะมารีวิวนะจ๊ะแกงหน่อไม้นะจ๊ะแกงหน่อไม้ที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบสำเร็จรูปมานะจ๊ะ ไปมาดก็เลยไปได้มาก็เลยสิเอามาแกงลองเบิ่งเนาะจ้าว่ามันจะแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะนี่เอามาสองห่อนะจ๊ะแล้วก็ได้ผักกะแยงมานำพี่น้อง ผักอีตัวมีได้ผักกะแยงแล้วก็ไอ้ ยอดบักอือเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ไอ้ ถั่วนำเนาะจ้ะเพราะว่าผักอันใดเฮามีในตู้เย็นเฮาก็เอามาใส่ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิมารีวิวเบิ่งนะจ๊ะว่ามันจะเป็นตากินบ่มันสิแซ่บบ่นะจ๊ะเป็นตาซื้อมากินอีกบ่นะจ๊ะ เพราะอยู่นี่มันค่อนข้างยากนะจ๊ะที่เฮาสิ หาน้ำยานางน้ำอีหยังนี่นะจ๊ะมันเห็นเป็นแบบสำเร็จรูปก็เลย เอามาเบิ่งนะจ๊ะ ว่ามันจะโอเคไหมเขาจะได้อันนี้มาจ้ะนี่ เออ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะพอหรือเปล่าเนาะเนี่ย จ้ะ โอ้ โอ้ จ้ะ จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย เป็นในรูปเป็นแบบว่าเนาะเขาอ่านว่าหน่อไม้ใบย่านางเนาะ แบมบูช็อปนี่แหละ อะไรนี่แหละ น้ำมันไม่พอแล้วนี่ เราต้องเติมน้ำอีกน้ำมันบ่พอนะจ๊ะเราต้องไปเติมน้ำอีกนะจ๊ะเนาะ จ้าเราต้มแล้วนะคะนะคะเด้อแล้วก็ไอ มาปรุงเลยนะจ๊ะเครื่องปรุงเฮานะจ๊ะเนาะ น้ำปลาร้าเพราะว่าท่านได้ปรุงมานะจ๊ะ มืดบ่จ้ะมืดบ่ เป็นมืดมืดเนาะ น้ำปลาร้านี่มักน้ำปลาร้าใส่ไปเลยทัพพี จะได้นัวๆนะจ๊ะสองทัพพีนะจ๊ะนี่ทัพพีประมาณนี้เด้อจ้ะทัพพีเด้อเฮากับกะปริมาณเอาน้ำละจ้า เฮาก็ ตวงบ่ใครอันนี้ปานใดเนาะ แล้วก็ผงแป้งนัวนะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อจ้ะแป้งนัวหวานสะลงไปเลยจ้า เอาน้ำปลาใส่ น้ำปลานะจ๊ะ ปริมาณกาออกมาแล้วประมาณเกือบเกือบทัพพีหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะจ๊ะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไป แล้วก็ ยอดบักอือที่เฮามีนะจ๊ะ จ้ะเนาะยอดบักอือที่เฮามี อันนี้คือเป็นบักทั่วนะจ๊ะ มันมีเฮาเอามาใส่ไอ้นี่ นี่ผักกระแยงของเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวให้อันนี้สุกจักหน่อยก่อน แล้วก็ผักกระแยงลงไปเลยนะจ๊ะ ผักกระแยงเฮา กับข้าวบ้านๆสไตล์ตุ๊กตาอุดรชาแนลเด้อจ้า ใส่ผักกระแยงลงไป เรียบร้อยแล้ว เคล็ดลับ เคล็ดลับนี่คือว่าคล้ายๆแบบว่ามันเป็นหน่อไม้ถุงเนาะจ้ะมันจะมีแบบว่ารสชาติไอ ออกไอ แบบหน่อไม้ถุงอ่ะจ้ะเฮากะ ใส่น้ำตาลเหยาะจักช้อนชาหนึ่งเนาะจ้ะ น้ำตาลเหยาะบ่ให้มันหวานแต่ว่าเพื่อความกลมกล่อมของเพื่อไอ้ความกลมกล่อมของรสชาติแกงหน่อไม้เนาะจ้ะ นี่นะจ้ะเนาะ คนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นั่นเรียบร้อยแล้ว ข้าวเบียร์เฮาบ่มีเนาะจ้ะเฮาก็ใส่ข้าวคั่วแทนได้เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเบื่อเฮาบ่มีอยากให้มัน ได้ที่ก่อน ข้าวคั่วเฮาก็มี เฮาก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยเนาะจ้ะให้เฮามักน้ำข้นๆเนาะหอมๆเนาะจ้ะเพิ่มความหอมเนาะจ้ะ กับน้ำข้น ไปเลย จ้ะ แล้วแต่เฮาชอบนะจ๊ะ โอเคจ้า หอมผักกะแยงเลยจ้าหอมผักกะแยงจ้า นี่จ้ะ แกงหน่อไม้ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเฮากับ แกงหน่อไม้ถุงรีวิวหน่อไม้ถุงนะคะ บอกแล้วว่าที่นี่มีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวรอแกะก่อน จะได้ชิมรสชาติดูว่ามันจะไอ้นี่ไหม มันจะโอเคบอ อืม แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้วพี่น้อง โอเค อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ เขามาเมนเขามาเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาขอบคุณมากๆนะคะ นี่จะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หน้าตา เนี่ยจ้ะ น่าอร่อยว่าค่ะเพื่อนๆมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคสวัสดีจ้าบ๊ายบาย